สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาคอนเฟิร์มส่งน้องนกไปอ่ากาฬสินธุ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้ ก็จัดการอาบน้ำให้ ลูกสาวทั้งสอง <laughs> เป็นลูติโน่กับอ่ามุกแก้มเหลืองนะคะ ลูติโน่ก็เป็นอ่า pearl pearl แบบ pearl สีออกสีเงินเงินนะคะ สีขาวๆเงินเงิน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับน้องนกตัวนี้ค่ะ อาบน้ำให้ตะกี้ ก็ยังขนก็ยังฟูๆอยู่ค่ะ <laughs> ยังเป็นหัวหยองอยู่ค่ะ อาบน้ำแต่งตัวให้ confirm นะคะ ว่านกบ้านน้องปลื้มแข็งแรงดีค่ะ การอาบน้ำน้องนกนี่ก็จะช่วยอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ อ่าทำให้เขาสบายตัวเนาะ อ่าไรฝุ่นค่ะ นกทุกตัวก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะไรฝุ่นเนาะ สำหรับน้องลูติโน่นะคะลูติโน่ pearl ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ pearl แบบ สวยค่ะ ก็จะเป็นออกสีเงินเงิน เทาๆอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าดูตัวจริงใกล้ๆเขาจะสวยค่ะ อาบน้ำเสร็จก็ปล่อยให้เขาบินเล่น สบายตัวสบายใจก่อนค่ะ ถึงจะเอาเข้ากรงเนาะ ก็เย็นนี้ก็เตรียมไปส่งค่ะ ก็เช่นเคยเนาะ เราก็จะมา confirm ให้ดูค่ะ ว่านกบ้านน้องปลื้มเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวที่เราจะไปส่งค่ะ อ่าลูติโน่นี่ก็เป็นลูติโน่ pearl นะคะ อ่า ก็เป็นนกที่เราเก็บค่ะ เราตั้งใจว่าเราจะเก็บค่ะ เอาไว้ดูเล่นๆเพลินๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ามันเป็นลายแปลกๆสำหรับนกบ้านนกปลื้มยังไม่มีลายนี้เนาะ ทีนี้อ่า คุณลูกค้า <laughs> ทำนกหลุดไปสองตัวค่ะ ไปตั้งผัวตั้งเมียเลย อ่า ก็ เราให้ค่ะสำหรับคนที่รักนกเนาะ อ่า ก็ มาเอานกจากนกบ้านน้องปลื้มนี่ก็ไปเยอะทีเดียวแล้วค่ะ ก็ ยินดีให้ค่ะสำหรับคนรักนกเนาะ อ่าลาย pearl pearl สวยๆ pearl แปลกๆดีค่ะ อืม เชื่องค่ะ อ่า สองตัวนี้เขาเป็น อ่า ผู้หญิงนะคะ เรียบร้อย มันถ่ายไม่ค่อยชัดหรอกค่ะ แฟลชช่วยก็ยิ่งกระจ่างไปกันใหญ่เลย <laughs> เขาเป็นนกที่แบบนิสัยเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นผู้หญิงเรียบร้อย นี่แหละค่ะดู pearl ด้วยค่ะ pearl แบบนี้เนาะ นกบ้านน้องปลื้มไม่มีค่ะ มีแต่ pearl แบบ เหลืองๆ อืม แม่ก็ pearl เกล็ดส้ม นกบ้านน้องปลื้ม ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ก็ราคาตามท้องตลาดละค่ะ คุณหมอที่รู้จักก็มาแนะนำนะคะว่า อุ้ยทำไมไม่เอาน้องนกไปอ่าขายแถวๆตลาดนัด ราคาดีนะ คุณผู้ชมคะ นกไม่มีสิทธิ์เลือกบ้าน เขาพูดไม่ได้ เขาเลือกบ้านไม่ได้ แต่เราเราเป็นคนเลี้ยง เราสามารถเลือกบ้านให้น้องนกได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนาะ แบบนั้นยายรับไม่ได้แล้วค่ะ อืม ยายต้องสกรีนก่อนค่ะท่านผู้ชม การที่จะให้น้องนกไปบ้านไหนก็ขอแบบว่าคนรักนก ไม่ใช่เลี้ยงตามแฟชั่นอะไรประมาณนี้เนาะ นกไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะเลือกบ้าน แต่คนเลี้ยงมีสิทธิ์ที่จะเลือกบ้านให้น้องนกค่ะท่านผู้ชมค่ะ และก็เช่นกันค่ะ น้องนกตัวนี้เราก็ยินดีให้กับคนที่รักนกจริงๆค่ะ อ่า คุณครูอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ ก็รับน้องนกจากบ้านนกน้องปลื้มเนี่ยไปหลายตัวเลยค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เพราะว่าเพิร์ลเขาแปลกดีค่ะ ก็มาคอนเฟิร์มให้ดูนะคะว่าอะไรเป็นยังไงเช่นเคยค่ะ แข็งแรงดีแล้วก็เชื่องไม่ดื้อค่ะ จับให้ยืนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะท่านผู้ชม <laughs> ก็อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ เย็นนี้เราก็จะเตรียมไปส่งเนาะสำหรับนกแก้ว cockatiel นะคะ ต่อให้เชื่องแค่ไหน อยู่ในบ้านเชื่องอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็อย่าเผลอนะคะ <laughs> ถ้านางได้หลุดแล้วนางไปให้สุดเลยค่ะ โอกาสที่จะได้คืนมันมีน้อยจริงๆค่ะ มันริบหรี่ อ่า ถ้าบินลงบ้านคนก็พอรอดเนาะ ถ้าบินลงตามสวนตามไอ้นี่ก็ ก็ไม่รอดหรอกค่ะท่านผู้ชม น้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่หากินเองไม่ได้เนาะ คนเลี้ยงมันหากินเองไม่เป็นหรอกค่ะ ยกเว้นแต่ว่านางจะฉลาดบินลงไปหาผู้คนนั่นแหละค่ะ ถึงจะช่วยได้ถึงจะรอดเนาะ อ่า เชื่องยังไงก็ถ้าได้หลุดแล้วแบบไปให้สุดประมาณนั้นละค่ะ <laughs> โอ้ยสงสารคุณครู หายไปพร้อมกันเลยค่ะ สองตัว ผัวเมียด้วย เขาชวนกันออกไปสู่โลกกว้างประมาณนั้นละค่ะ <laughs> สำหรับน้องนกสองตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะคะ อ่า มุกแก้มเหลืองเนาะโอ้โหโอ้โหอ่า ตอนนี้ก็เตรียมลงรังแล้วค่ะ เก้ารังค่ะท่านผู้ชม เราจะเน้นสายแก้มเหลืองนะคะ ถ้าชื่นชมชื่นชอบ อ่า สไตล์การทำนกบ้านน้องปลื้ม ชอบแก้มเหลืองๆแบบ อ่า นวลๆสบายตา หรือว่าเป็นเพิร์ลที่แบบว่าสีเข้มๆเนาะ ให้นึกถึงนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ช่วงนี้ก็ปล่อยน้องนกบินเล่นไปก่อนค่ะ ท่านผู้ชมคะปล่อยน้องนกบินเล่นจนจนเพลินจนลืม ยายก็ลืมไปเลยค่ะว่าปล่อยน้อง <laughs> ออกมาบินเล่น <laughs> ยายลืมค่ะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเออเพลินอยู่ในบ้านเนาะ อ้าว ลืมไปว่าคุณเธอเกาะอยู่ข้างบนค่ะ อ่า เปิดประตูเปิดเข้าเปิดออกเกือบแล้วไหมล่ะ บอกแล้วบอกแล้วอย่าเผลอเนาะ ก็คือว่าจะรีบทำโน่นทำนี่ให้เสร็จก่อนค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเตรียมตัวจะเชียร์วอลเลย์บอลค่ะ ก็เชียร์วอลเลย์บอลลูกสาวแห่งชาติค่ะ ก็เลยต้องเตรียมตัวเคลียร์ทุกอย่างก่อนค่ะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจนั่งดูลูกสาวค่ะ <laughs> อ่า คลิปนี้ก็มา คอนเฟิร์มให้ดูนะคะว่านกบ้านน้องปลื้มก่อนที่จะส่งถึงมือผู้ปกครองเป็นยังไง นี่ค่ะ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงดีค่ะ อ่า อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวให้แล้วก็โอเคค่ะ เย็นนี้ก็เตรียมไปส่งค่ะ โอ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ อืม เกือบโดนคุณตาดุอืม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชมชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มให้ยายด้วยนะคะ ฝากดันคลิปฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ